พอเถิงฤดูฝน ฝนตกลงมาจากฟ้า ศัตรูหัวเข่าของผู้ข้าก็บุ่นออกจากดินทันทีครับผม <laughs> มันคือศัตรูของหัวเข่า ดังนั้นต้องเอามันมาจัดก๋าน <laughs> เอามาปอกเปลือกก่อน ต้ม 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 แล้วก็ยัก ยัก ยักเลยครับผม <laughs> อย่างเหมาะอย่างคือ แม่ได้บอกไว้ว่า ยักหื้อมันเป๋นเส้นบางๆ ครับ เวลาคั่วเนี่ย มันจะหอม <laughs> แค่ยักก็หอมแล้วครับผม สงสัยจะเป๋นหน่อพันธุ์หอมมะลิครับผม ปะโร แค่ยักไว้ก็หอมครับ เอาไปคั่วเนี่ยจะหอมบักใดบ่ฮู้เน่อ ผ่อลอ เรียบร้อยครับผม <laughs> หน่อพันธุ์หอมมะลิ อันนี้คั่วเรียบร้อยครับ คั่วแบบเมืองๆ ครับ ใส่กะปิใส่หอมหยัง คั่วแฮมๆ ปะโร เหมาะครับผม กิ๋นก็หน่อคั่วครับ กั๋วแก้น เลยแป๋งน้ำซุปหยังน้อย <laughs> เรียบร้อยครับ ผ่อลอ มีหมูสามจงสามจั้นอีกกา ปะโร อันมันจะแก้นครับ น้ำซุปนี่นะ สุดยอดแต๊ ครับ นี่ดีใจ๋หน้อยครับ มีจงมีจิ๊นครับผม อันนั้นอะหยังนั่นครับ นะ <laughs> นึกว่ามีก้าจิ๊น <laughs> ก็ยังบ่ป๊นเตื้อครับผม น้ำซุปก็ยังบ่ป๊นเตื้อ <laughs> น้ำซุปก็ต้องเป๋นน้ำซุปหน่อครับผม มันถึงจะเข้ากั๋นครับ ปะโร รังสรรค์เมนูวันนี้ครับ หน่อจ๋นหน่อเลยครับผม เทพธิดาดอย <laughs> ครองโลกแล้วครับช่วงนี้ <laughs> เทพธิดาดอยครองโลกละ ขนาดเป๋นตุ่น ขนาดเป๋นแมงมันอยู่ปื้นเป๋น 2-3 เมตรครับผม เปิ้นยังขุดปะครับ อันนี้บุ่นออกดินจะใดเปิ้นจะบ่ปะเนาะ <laughs> ยังบ่มุดอยู่เลิกๆ เนาะ เปิ้นจะได้บ่ปะ <laughs> ผ่อลอ อย่างเหมาะอย่างคือครับ โอ้ เหลืองทองอร่ามครับ น้ำซุปนี่สุดยอด มาครับผม หีบน้ำซุปด้วยกั๋นครับ